สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันที่ปราสาทยายเหงานะคะทำไมถึงไม่ได้มาถ่ายทำช่วงกลางวัน ไม่อยากจะบอกเลยว่าช่วงกลางวันนี้ร้อนมากกว่า 40-41 องศา ณ ตอนนี้กำลัง 6 โมงนะคะ 6 โมง 1 นาทีก็ยังร้อนระอุเลยค่ะท่านผู้ชม ดังนั้นก็เลยขอถ่ายทำในช่วงเย็นดีกว่านะคะ ในมุมนี้นะคะเราจะนำเสนอว่านี่คือปราสาทยายเหงา ซึ่งถือว่ามีตำนานนะคะประวัติศาสตร์เรื่องเล่าของชุมชนบ้านโพนทราย มานับ 900 ถึง 1,000 ปี ที่นี่เป็นศาสนสถานตามฐานคติศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย บูชาพระศิวะเป็นใหญ่นะคะ ภายในนี้นะคะมีปราสาทนะคะน่าจะคาดการณ์ว่าเป็นปราสาทสามหลัง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ภายในตัวองค์ปราสาทนั้นนะคะประดิษฐานรูปเคารพอาจจะเป็นฐานศิวลึงและโยนี อันเป็นรูปเคารพที่แสดงถึงพระศิวะและพระแม่อุมาเทวี และอาจจะมีทวยเทพพระองค์อื่นๆ ตลอดจนถึงมีทวยเทพนะคะของชุมชนด้วยมาประจำอยู่ เพราะฐานคติศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ละเทวสถานจะต้องประกอบด้วยเทพเจ้าองค์สำคัญ และหนึ่งในนั้นจะต้องมีเทพเจ้า หรือเรียกว่าเทพบริวารประจำชนเผ่าด้วยนั่นเอง ดังนั้นในชนเผ่า หรือในชุมชนหนึ่งๆมีการนับถือทวยเทพอะไรนะคะ มีการนับถือสักการะดวงวิญญาณอะไรก็ตามนะคะ ทวยเทพเหล่านั้นหรือรูปเคารพเหล่านั้นมักจะมาถูกปรากฏอยู่ในศาสนสถานเพื่อทำการสักการะบูชาเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นภายในนี้นะคะก็จะเป็นศาสนสถานนะคะของปราสาทยายเหงานั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะวันนี้อาจารย์ยโสธราพาทุกท่านมานมัสการมาสักการะมาบูชาปราสาทยายเหงาค่ะกราบขอบคุณกับสวัสดีค่ะที่ติดตาม